อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งคลิปนะครับอยู่กับผมจีบนช่อง Jee Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณสเต็งนะครับบริเวณสเต็งเนาะ นี่ครับก็อยู่ที่จังหวัดยะลาเนาะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ร้านนกกระทาย่างนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านนกกระทาย่างนะครับนี่เป็นนกอะไรกันนี่
นกกระทา
นี่นกกระทา อ่า นี่ทุกคนดู ขายนกกระทาอย่างเดียวนะ
ค่ะ
นกตัวเมียหรือตัวผู้กันเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียเนาะ
คือคือส่วนมากจะใช้ตัวผู้เดี๋ยว
อ๋อ
แต่สองเอ่ออาทิตย์หนึงแล้ว ตัวตัวผู้ค่ะ
อ๋อ
หมดก็เลยเอาตัวเมีย
ปกติจะใช้ตัวผู้ใช่ไหมตัว
เราเลี้ยงเองนะคะตัวเมียก็ประมาณห้าเดือน
อ๋อ อ๋อทำไมต้องใช้นกห้าเดือนงะนี่
เพราะว่า มันไม่แข็ง
อ๋อ
เนื้อมันไม่แข็ง
นกมันรุ่นพอดีนะ
ค่ะ
นี่
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ่าทุกคนวัยรุ่นเนาะ นี่
เราเลี้ยงเองไงเราก็เลยรู้ว่าอายุเท่าไหร่
อ๋อเลี้ยงเองด้วยเนาะ
อ่าใช่ใช่
ความบุรงเนาะ ความของกะเองนะ อันนี้หมักด้วยอะไรกันนะ
มันใช่
อ๋อสมุนไพรเนาะนี่ทุกคนดู ตรงนี้เรียกว่าสเต็งนะครับนี่ เวลาย่างนี่ใช้เวลา นานไหมครับ
ประมาณ ยี่สิบนาที
ก็ขายยังไงนะ
สามตัวร้อยค่ะ
อ่าสามตัวร้อยเดี๋ยวเอาสักสามตัวเนาะ สามตัวร้อยนกกระทาย่าง เป็นน้ำจิ้มอะไรแม่ค้านะ
น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
อ่ากินกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะ อืม นี่ วันละกี่ตัวได้ไหมคะขายนะ
วันละเจ็ดสิบตัวหกสิบตัวบางวันก็หกสิบบางวันก็เจ็ดสิบบางวันก็แปดสิบก็แล้วแต่
ประมาณ อ่าประมาณเกือบเกือบร้อยตัวเนาะวันหนึ่งนะ นี่ได้แล้วนะครับทุกคนอ่านกกระทานี่นี่ ทุกคนดู อ่านกกระทาย่างเนาะ อ๋อ นี่มาเจอแม่ค้าเนาะ อ่า แม่ค้าเป็นคนที่ไหนนะ
คนโคตร
อ่าเดิมเดิมคนนครเนาะอยู่
อยู่ของดิ
อ่าคลองดินนาเคียนเนาะ
เกียร
นี่ทุกคนดู นี่วันนี้มาค่ายนกกระทาอยู่ นี่ครับได้โอกาสก็คุยภาษาใต้แล้วเนาะ นี่นี่นี่ นกกระทา